ก็ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับ วันนี้โอปอพารวยก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนพระธุดงค์นะครับเพื่อมาสอบถามแนวทางมาฝาก เอฟ ซี นะครับผมใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับเสียดายครั้งที่แล้วนะครับที่แอดมินได้มารอบก่อน มาก่อน อ่าวันหนึ่งนะ แล้ว พอวันรุ่งขึ้นอาจารย์ก็โทรเรียกนะครับ ว่าให้มา ฟังแนวทางสองสี่สองห้า อาจารย์บอกงี้นะครับผมแต่แอดมินไม่ได้มา คือแอดมินติดภารกิจไป หาแนวทางทางอื่นนะครับเลยไม่ได้มานะครับเลยไม่ได้มาตามต่อเนาะ ทางแอดมินก็โอ้เสียดายเสียดายครับผม อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมารับชมรับฟังแนวทางของพระธุดงค์นะครับว่าจะมีแนวไหนตัวไหนมาฝาก เอฟ ซี นะครับผม ตัวเลขทุกตัวมีโอกาสเข้าและมีโอกาสหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับผมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ มาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังครับผม กราบ
กราบนมัสการค่
นมัสการครับ พระอาจารย์
อ้าวเจริญพรเจริญพร
ะ
ครับผม
เอ้ย
เป็นไงเนาะอาจารย์
อยากมาถามแนวทาง อาจารย์ไหมค่ะ งวดที่แล้วให้มาสองสี่สองหารทีมงานมาบ่ทันงวดที่แล้วเนาะ
แม่นแม่นเพราะว่า ก็ แต่ว่าก็ปล่อยก่อนหน้านั้นมันก็ มันก็บ่มีเพราะว่าอาจารย์มาเบิ่งมาพิจารณาตีนิมิตฝัน นิมิตฝันก็ งวดก่อนก็มีอ่าแอด แอดมินอ่า อ่า อืม มามามาก็เลยว่าอาจารย์ตีความฝันไป อาจารย์ฝันสองช่วงสองช่วงนั้น ก็เลยว่าเพราะว่า มันมันรู้สึกโตห้าทุ่มอยู่ทั้งสองช่วง อาจารย์ก็เลยบอกว่าฟังฟังดีๆเด้อที่ว่าแต่แต่อาจารย์ลงนี่มันอาจสิบ่มีฟังดีๆเด้อ เพราะอาจารย์ฝันสองช่วงนั่น มันเวลาห้าทุ่มเท่ากัน และบัดนี้ ถึงเวลาสิฟันธงนี่ อ่า อ่าอาจารย์ อ่าได้โทรหาอยู่ได้โทรหา หา หา หาหาโอปอ
ครับ
อ่าแต่ว่าอ่าบ่ได้เข้ามาโอปอก็เลยถามว่า โอปอถามมาตัวใดอาจารย์ได้อ่าอ่าส่งไปในในใน LINE LINE ของโอปอว่าสองสี่สองห้าเด้อ
ครับผม
อ่าแล้วบัดนี้ก็มีอ่าโยมเพิ่นก็โทรมาถามอยู่ก็บอกเพิ่นตัวนี้ไปเพิ่นก็บอกว่า อาจารย์ มันตรงกันมันซื้อบ่ได้
อืม
ก็เลยว่าโอ๊ยจักสิเฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะอาจารย์ก็บอกโดนแล้วเพราะว่ามัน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 มาตรง มันมาตรงพอดี ก็พอดีออกมา อ่ะสรุปออกมาแล้ว เพิ่นก็โทรถามเพิ่นเป็นใดล่ะโยมแม่ โอ้ยอาจารย์ <laughs> เพิ่นก็ว่าซื้อบ่ได้ก็คือว่า อ่าโดนเลขอ่ามันมันตรงกันก็คล้ายๆว่า <coughs> หาบ่มี หาบ่มี
อืม
หาลอตหาซื้อลอตเตอรี่บ่ได้ เพราะว่าบ่มี วันนี้ก็นิมิตอยู่แต่ก็บ่เต็มบ่เต็มก็พอลางๆก็นิมิตคล้ายๆว่าได้นั่งรถไฟ ได้นั่งรถไฟ รถไฟคือยังลงไปใต้แต่ไปไปสองคน แต่ไปสองคน <coughs> วันนี้ก็นั่งไปคือนั่งจักจักสินั่งไปหยังนั่งรถไฟจักสินั่งไปหยังแต่ว่าจำได้พอลางๆว่าจะได้นั่งได้นั่งรถไฟไปลงลงใต้พอดีมันก็รู้เมื่อวันนี้บ่บ่อันนั้นปานใดแต่ว่าก็สิพอมีแนวทางให้ให้อยู่ก็พอมีแนวทางให้อยู่ <coughs> แต่อันนี้ก็มันมันมันก็มีก็ได้ไหว้ปู่เลขอ่าเลขอยู่กล้วยก็เลยว่าเอ้าสิลองเอานำปู่เบิ่ง <laughs> สิลองเอานำปู่เบิ่งว่าถ้าอ่าปู่เพิ่นให้โชคสิประมาณนี้เพราะว่างวดนี้อาจารย์นิมิตบ่บ่เต็มนิมิตอยู่แต่นิมิตบ่เต็มอาจารย์ก็บ่มั่นใจเพราะว่าคันแม่นงวดก่อนนี่คืออย่างงวดก่อนนี่ฟันธงได้เลยอาจารย์ฟันธงเนี่ยสองห้างวดก่อน
อืม
ก็เต็มเต็มก็โทรหาก็เบิ่งเบิ่งอยู่โอ๊ยเพิ่นบ่ว่างก็สิโทรหาก็บ่ว่างจั่งซี้นะ
ค่ะ
อือก็บ่มีบ่ว่างเอ้าก็บ่เป็นหยังดอกก็เลยว่าเพิ่น <coughs>
ฟันธงฟันธงนี้วันสุดท้ายเหรอครับอาจารย์
แม่นตอนตอนที่โทรหาโทรหาโอปอนั่นน่ะ
อืม ครับ
อืม
ตอนก็คันแม่นเข้ามาก็ก็คือ
อาจารย์เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ใหม่บ่คะ
อ่าเบอร์เบอร์อ่าเบอร์เจ็ดเจ็ดลงท้ายด้วยเจ็ดเจ็ดนั่นล็อก
อ๋อเบอร์ใหม่
อ่าล็อกอัตโนมัติบ่มีคลื่นบ่มีหยังเลยล็อกมิด
อ๋อ
บัดนี้ก็เลยได้เบอร์ใหม่
ค่ะขอเบอร์โทรนำแหน่เด้อค่ะบัดนี้
อ้าวอ้าวอ้าวสิลองอันนี้แนวทางเด้อ
ค่ะ
<coughs> อื อืม อืม
ฝันว่าได้ขึ้นรถไฟเหรอครับอาจารย์
แม่น
อืม
สองคน
โอ้มัน มัน มัน มันอาจสิหลายโตนะ เพราะว่านิมิตบ่มั่นใจก็เลย สามสิบ
ที่พระอาจารย์ตีตีมาครับอาจารย์
แม่น เพราะว่า ไอ้อันนี้ก็คือจั่งปู่เขียนให้เนาะ
ครับ
คือคือจั่งเห็นปู่เขียนให้ อืม นี่
บ่เห็น
ตัวนี้ อันนี้แปดห้านี่ ตีมาจาก อ่า อ่า มีผู้ฝันก็เลยตีมาปานนี้ แต่ตัวนี้ไปเห็นอยู่องค์พระ อันนี้เลขปู่ ไหว้ปู่ อาจสิเป็นตัวนี้ก็ได้
หนึ่งสี่สี่สี่
แม่น แม่น แต่อาจารย์มัก อาจารย์มัก
เดี๋ยวอาจารย์วงวงกลมให้เลยครับเผื่อ เอฟ ซี ได้เห็นนะครับอาจารย์
อืม เพราะว่า สำหรับส่วนตัวนะอาจารย์ อาจารย์ก็ชอบส่วนตัว
ครับ
อืม แต่ว่าก็อาจารย์ก็บ่กล้าฟันธงเดะ อาจารย์ชอบส่วนตัว
ชอบส่วนตัว
อืม ความชอบส่วนตัวแนวทาง
อืม แนวทาง ส่วนตัว
อ๋ออันนี้ก็เป็นแนวทางของพระธุดงค์นะครับงวดที่แล้ว ก็สองสี่สองห้าได้ ทักไลน์ไปหาแอดมินแต่ว่าแอดมินติดภารกิจเลยไม่ได้มาสัมภาษณ์อาจารย์ช่วงวันสุดท้ายนะครับเนาะ
งวดนี้มีมีตัวใดแน่เนี่ยห้าสามแปดเลขสามตัวเนาะค่ะเนาะเลขบน ล่างก็สิมีแปดเจ็ดแปดสามแปดห้า ศูนย์ห้าหนึ่งสี่เจ็ดสี่เนาะค่ะ
อืมอืม
อันนี้อาจารย์ฟันธงยังค่ะ
อาจารย์ ที่อาจารย์มักที่อาจารย์ชอบซื่อๆงวดเพราะว่างวดนี้อาจารย์นิมิต บ่ได้นิมิตอ่าเต็มปานใด
ครับ
ที่ที่อาจารย์นิมิตเนี่ยนิมิตได้นั่งรถไฟเพราะว่ามันมันบ่บ่เต็มตาอาจารย์ก็เลยตัดออก เพราะว่าอันนี้ เพราะว่าอันนี้เลขคล้ายๆว่าเลขภูมิมันให้
อื
เลขภูมิมันให้หมดนี่
ม
เพิ่นให้มา
ที่วงกลมนี้คือพระอาจารย์
ชอบส่วนตัวแม่น
ชอบส่วนตัว
แม่น อาจารย์มักส่วนตัว
อืม ครับ
เพราะว่าก็งาม <coughs> อันนี้อันนี้สองตัวนี้สิอยู่กล้วยไหว้ปู่ สองตัวสิอยู่กล้วยไหว้ปู่
ครับ
อืมอืมอันนี้ก็อยู่นำอยู่นำผู้อันนี้อยู่นำ องค์พระองค์พระ อยู่นำองค์พระ อันนี้อยู่ในภูมิวัด ในภูมิวัด ที่เป็นส่วนมากนี่ ขอเพิ่นนะอธิษฐานขอเพิ่นว่า จั่งใดก็ขอให้เห็นเด้อปู่ ว่าเพราะว่า งวดนี้ลูกบ่ได้นิมิตอิหยังเลยจั่งซี้นะประมาณนี้ ก็เลยแบบนี้
อืม
แต่ ขอเพิ่นเนี่ยเพิ่นให้ สวย
ศูนย์ห้า
แม่นสวย
สวย
ให้สวยให้งาม
คืออาจารย์ย้ำแต่ศูนย์ห้าชี้อย่างเดียวเลยครับเนาะ อื
<laughs> ศูนย์ห้านี่
ม ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของพระธุดงค์นะครับผม นี่นะครับที่อาจารย์ย้ำก็อยู่ในวงกลมนี้นะครับ มีห้าสามแปดแปดสามศูนย์ห้า แล้วก็หนึ่งสี่นะครับเป็นเลขภูมิ ภูมิที่วัดนะครับ
ไอ้ไอ้นี่มันมันที่มันที่อันนั้นกัน
ครับ
ถ้าคันเบิ่งก็มันไอ้อีกอย่างมันก็บ่แน่นะ
ครับ
แต่ว่าอาจารย์ก็บ่กล้าว่าฟันธงคืองวดก่อน คันคันได้งวดก่อนเต็มเต็มงวดก่อนนี่ฟันธงอาจารย์ฟันธงให้
อืม แล้วอาจารย์จะฟันธงวันสุดท้ายอีกรอบหนึ่งจะย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ
เอ่อถ้าถ้ามา ถ้ามาถ้าถ้ายังมีมา
อืม ครับ
อืมอาจารย์สิฟันธงให้
อืม
อืมอันนี้เป็น
เอาอัน อันนี้ก็เป็นแนวทางก่อนเนาะให้
อืม
เอฟ ซี พิจารณาก่อนเนาะ
อืม
ครับ เดี๋ยวใกล้ๆวันจะออกอีกเดี๋ยวเราก็มา ย้ำอีกรอบนึงว่าจะเป็นตัวไหนเนาะอาจารย์เนาะ
อืม ประมาณนี้
ครับผม อ่ะอันนี้ก็ขอขอบคุณพระอาจารย์มากๆครับผมพระธุดงค์นะครับ
อืมสาธุ
ขึ้นไว้ท้าย
อ่า
สาธุ
คลิปเนาะค่ะเนาะ
คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ
ให้เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทาง